วิธีการทำเมนูร้อนสำหรับเครื่องชงแคนวาสตัวนี้นะคะเริ่มทำเมนูกันเริ่มจากเอสเปรสโซ่ร้อนเรามาเริ่มทำกาแฟกันเลยนะคะใส่เข้าไปตรงนี้เลย แก้วไซส์นี้ขนาด3ออนนะเราใส่น้ำกาแฟแค่1ออนได้มาแล้วค่ะเอสเปรสโซ่ร้อนนี่เราก็ได้กาแฟเข้มๆมาแล้วค่ะอเมริกาโน่ร้อนเราจะใช้กาแฟเท่ากัน1ช็อตเท่ากันนะคะน้ำกาแฟมา1ออนหรือว่า30 ml เติมน้ำร้อนเข้ามาประมาณค่อนแก้วหรือว่า 3-4 ออน นี่อเมริกาโน่ร้อนได้แล้วคาปูเราก็เอากาแฟก่อนเลยกาแฟมา1ออนใส่นมไปประมาณครึ่ง pitcher อันนี้เราจะทำคาปูเทไปเลยครึ่งแก้วกั้นไว้ปิดส่วนหนึ่งก็จะเป็นฟองนมที่เรา steam มาเนียนๆนั่นเองใส่ผงโกโก้ไปนิดนึงเป็นลาเต้ร้อนหรือ กาแฟ1ออนหรือว่า30 ml เท่าเดิมกั้นไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่ต้องการฟองก็คือนมค่อนแก้วเลยที่เหลือจะเป็นครีมนม เสร็จเรียบร้อยมอคค่านั่นเอง กดน้ำกาแฟลงมาเลยค่ะ1ออนเพราะแล้วก็โกโก้ผสม1ออนก็คือ30 ml นั่นเองใช้นมสดนี่ใช้เป็นนมใหม่นะนมที่ steam เหลือแล้วเราไม่เอานะเราเอานมใหม่ๆสดๆเลยเราจะ steam ให้ร้อนแค่นั้นเองไม่เอาฟอง เราก็เทเอาแต่น้ำกาแฟกับโกโก้เข้ามาก็คือ อาจจะขีดเขียนวนๆเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว